แกยังมากินตำข้าวปุ้น
บ่มีอย่างจำไม่เลยบ่ยัง กูก็อยากเข้าบ่ มีตลอดกูสดแล้วเบิ่งปากโปมาล่ะ เอาลูกไปนะ ถ้าพ่อไม่ต้อง
เขาว่าแล้วเอ้
ไปทับแม่เอ้ยขอได้กินข้าว
เขานอนเนี่ย
พี่น้องมึงควนออกห่วยห่วยอยู่
ว้าย มันจะควัก กินเนี่ยผักก็กินแต่ปลาหมึกหลายตัว
บ่เป็น
นี่กินให้บ้ง ยังอีก
ควรบักพริก
เออมันเป็นสูตรของทางร้าน มันเป็นสูตรของทางร้านฉัน
เหนียวหอมหนึ่งด้วยใจ หนึ่งด้วยไฟและใจทั้งดวง
บ่ได้ใส่หม้อหนึ่งมันหรอ
ใจหนึ่ง ข้าวเหนียวอุ่นๆ
อู้
จำค่อยๆยามใส่แห้งอะไร
ฝากกำลังใจให้พี่น้องพี่น้องทางกรุงเทพกรุงไทยเด้อค่ะพี่น้อง ทางไกลบ้าน
แม่
บ้านเฮาบ่เหงาเด้อ
พี่พี่ลองสิเนาะ
เลี้ยงยุงไว้พร้อม
บ่เหงาดอกพี่น้องยุ่งกัด เสะ
ว้าย ตำข้าวปุ้นกับวรรณภาเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้มาตำข้าวปุ้นสู้กินค่ะ วู้น้ำลายไหล ฮัลโหล กราบสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะมื้อนี้วรรณภาสิมาตำข้าวปุ้นให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ตามมาบ่
ตำแล้วค่ะพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ ตำแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องมาพ่อแม่ยับเข้ามา
เมนประเด
เอา ยอง
เหม็น
ปลาแดกน้องเถาแม่นี่ปลาหมึกกะมีเอา
คือบ่มีเบื่อ
เลือดเลือดเด้อค่ะเอาเอา
เอาพักกันยาบ่นั่น
เอา กล้องฉันตีงแม่นี้แม่ อันนี้ผักกัดหญ้าบักแข้งบักเขือกะมีเถาแม่
กินได้บ่นี่
กินได้ซีเมืองแคบหมูกะมี
อืม
แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้มาจากร้าน น้องไส้มาจากร้านอีหยังก่อ
ตามใจเบอร์
ตำแซ่บเวอร์ค่ะ บนเนินสามัคคีจังหวัดพะเยาเด้อค่ะเด้อ กล้องควมซะเนาะ แซ่บบ่ทอแม่
เอ้ยไปแจ้งแล้วบ่
แซ่บหรอบ่ แซ่บไป
ไก่เลือดตัวเนาะ
เขา เขาเอิญลูกเกิดมากัน
เดี๋ยวหยิบเพิ่มอีกนะครับ เอากล่องขึ้นเพิ่มสิ
อืมก็แซ่บแต่เด็ก
พี่น้องมึงหน่อยบักกอกค่ะ บักกอกบ้านไหนมาป้อมคุณจะสู้
สดในปลาหมึกแม่อยู่นี่ล่ะ
อืมน่ากวาก
อืม ม่วนใส่ผักกันอย่ากินแต่ตอนซีนหลาย
เอาดอกไม้มากูในหมูมันก็นะ ดูบอกกูหมู
อย่ามา
จังความจังเลยที่แตก
มาเด้อค่ะพี่น้อง
มันก็สับ
อย่าอยู่อ่ะตำข้าวปุ้นจ้ะ ยำแรงเนาะ เอกปิดร้านตะโดดแล้วบ่นี่
พี่ต้อง
เท่าแม่ เอ้ยแอน เล็กน้อยก็แตกสวดสวดอยู่เด้อค่ะพี่น้องยำแรง
อืมครับ ไว้ครับ ให้พักอะไรมากินได้เนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้ย ก็กินได้หมด บักเขือมีแต่บ่มีแต่บักเขือยาวหรอเท่าแม่บ่ได้เตรียมไว้ให้ <laughs> โอ๊ย เดี๋ยวโทรหานุกเกอร์ว่ะ
ความบอก
โทรแน่ โอ้เผ็ดเอาเรื่องอยู่เด้อค่ะพี่น้องเบิ่งบักพริก สุดยอด กินหอนกินถึงค่ะพี่น้องบ่ได้ขึ้นดอยเห็ด เห็ดบ่มี กินตำ ตำบักหุ่งกินตำข้าวปุ้นสากอนค่ะ
ตามพักกัญญา
อันนี้ผักกะยาเด้อค่ะพี่น้องทางอีสานมีบ่เอก ฮะ กินกับซุปหน่อไม้ย่างเลิศเด้อค่ะพี่น้อง ผักกะยา
ให้กับความว่ากิน ไม่เดี๋ยวแล้ว
นาฬิกานี้ก็
เอาพอดีไหมมาเลย
ยังบ่เผ็ดปานใดเนาะตัวบ่เผ็ดปานใด
ว่าเผ็ด บ่เผ็ดก็อย่ามาพริกใส่พี่น้อง อีปอบนี่บ่มีบุญปาก
เอ้า
อยากอยู่บ่ พักใส่ปะนะ
มีหมากมานำเด้อ ผักใส่กับมีหมากมานำ อยู่ไสบุ อืม มีหมากผักใส่ อืม อืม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 
อืม
กินแน่ใบมันนั่นน่ะ
บอกมันจะผิดแม่ลูกอ่อน
เอา บ่ผิดดอก
จะใส่ซ้อนมาแซ่บ
ใส่นิ้ววะ ก็อยากซดน้ำซดหยัง
อืม ขาดแต่ยาพามวล ไม่จะมาบ่เผ็ด
เผ็ดอยู่แต่ว่าบ่ปานใดอะ กินเนี่ยผักก็กินแต่ปลาหมึกหลายตัว
บ่เป็น
นี่กินให้เบิ่ง หมากผักไทย
ฮัลโหลหน้า ก่อนเออ เออเออหน้าหักออกน้ำมัน อืม
ค่าเลขบ่
จ้า จ้าจ้า
เก็บค่าซีนหรือค่าเลขคะ
มากินแต่หมูหุ้ง ก็จะหารถกันไปรถตา กระถามโอนหน้าพูดแล้วหน้าน่าจะเอาอย่าง น้ำมันบ่ เดี๋ยวสิโทรหาดอก
นี่โอ้ย สดสดสด ต้ม
อืม
ต้มแซ่บมันห่อนพุ่นเนาะมีแห้งเด้อ
พี่น้องมันจะเบิ่งแบบพริกซอยข่อยเนี่ย
มึงแม่ตกพริกเด้อค่ะ
อืม นะ
กินกลับเลยค่ะนะบ่เผ็ด
อืมอืม
หย่อนบักใส่ <laughs> ว่าเป็นหยังนิ้วอยู่ขวางกันดูดรอดนิ้วอยู่ขวางว่าเป็นหยังค่ะ
กูเป็นเจ้าของนิ้วตัวตี คือได้มากินน้ำ
ที่ย่างไปไหนก็วะ ย่างไปไหนวะ
เดี๋ยวตัด
<laughs> ว้าว
มา
นี่สิล่ะค่ะบรรยากาศ กินข้าวกินหยังก็เอื้อนกันค่ะไผขี่รถไก่ย่างไก่ก็เอื้อนกันกินเนาะค่ะนะ
พี่น้องมันกินได้บ่ในมันเนี่ยโอ๊ย
กินหยัง
หามันเอ้ย
มะเขือ
อืม
นั่นแหละเนาะ
กูจะไปพาใส่ติ่งออก
เป็นหรอก
กินไปกินมาสิเบิร์ดอีหลีอีหลีพี่น้องสองคน
อ๋อ มีหอมเปรย์ค่ะหอมเปรย์
โอ้ยพี่หาน้ำกินกันได้พี่น้อง
สิ้นแห้งกว่าท่านได้ทอดอยู่
กูเป็น
อืมมันหยัง ยังอีก
ควรบักพริก
เออมันเป็นสูตรของทางร้าน มันเป็นสูตรของทางร้านฉัน ตำบักพริกบ่เด็ดควรแต่ว่าเด็ดอยู่พริกแห้งนั่น พริกดิบฉันบ่เด็ด
ถ้าพ่อเจ้าบ่มีข้าวจะปั้นบ่ หนึ่งเอาไป
กำลังหนึ่ง ตะขูด จะกินข้าวกันพี่น้องสงสัยออกห้อนท้องแล้ว ขวาเขาจักปั้นนะติ ก็ยังมากินตำเบาปุ้น อืมทำยังไง
แบบ อืมแบบ
เราจะไปเปิดแข้งเจ้าอยู่บ่
จะไปดอกกูสิเจ๊ง
<laughs>
อันดำแซ่บปันเนี่ย
บ่มีเห็ดมีหาวเนาะ ยามเห็ดออกเสียนเอิ้นคุณครูเอก
ไปขึ้นดอยนะ
ไปเก็บเห็ดซอยค่ะ ไปขึ้นดอย
ไปห้องซอยกันพี่น้อง
ห้องซอยกันมันม่วนๆเนาะ เฮ้ย
ครับกินไปแบบพี่เดีย
สะอ่อน เผ็ดอยู่เลยเนาะกินไปกินมา กินคำแย่ๆเถอะเมีย
ปากกูโป มีตลอดกูสดแล้วเบิ่งปากโปปะล่ะ เอาละพี่นะ ถ้าพ่อไม่เข้า
เขาว่าแล้วเอ้ย
ไปทับแม่เอ้ยขอได้กินข้าว
เขานอนเนี่ย
พี่น้องมึงควนออกห่วยห่วยอยู่
ว้าย มันจะควัก มันคือให้
อืม
น้ำแรง
ไม่อยากจำบ่ ไม่อยากจำบ่
แกยังมากินตำข้าวปุ้น
บ่มีอยากจำไม่เลยบ่ยัง กูก็อยากเข้าบ่
ทอดคลีนแห้งนะ
ถ้าพอทอดสิ้นนะ
บอกพ่อบ้านครับพี่น้อง บ่มีหยังจำบอกว่านะ นี่จำจังสิ ป้าดห่อน
อืมออกห้อนห้องบ้าบ้า
ข้าวกะเหลาขาวอ่ะ
อืม
ให้
เอาเผ็ดอีหลีครับ
คนขึ้นเนี่ย โอ้ยกินหอดยิงนุกเกอร์เนาะนี่อันหามขึ้นเวทีนั่นบ่ จากหัว อันนี้คือการ กินไปน้ำเอาพื้นไปน้ำพี่น้อง เอาพื้นเขาเจ้ามา
หอมจะเข้าไม่บ่ชัว
เขาไม่เขาเก้ากินรถเถอะ
ถ้ามันกี่อยู่ตีกินนั้น
ยังมาตีอยู่ตีกินเด้ อีลาไปเอาซีนทอดมาให้แม่เอกนะลูก แล้วแม่เอกเผ็ด
น้องมีบอลูกไปเอามาไว้ไว้
เดี๋ยว เผ็ดพี่น้องเลย
กูยำแมวกวดแบบพี่มันน่ะ เอาคนที่ว่าแล้วแรงบ่
เอาเร็วแล้วแล้วเนาะมันคำเลยนี่
เสียงทอดซีนแล้วพี่น้อง
เสียงถอดซีนแล้วค่ะอีแล้วกูสิมีซีนตามมาค่ะพี่น้อง เฮ้ยจำผักกระป๋องอยู่บ่
อืมหาทอดซีนเข้ากันแล้วเนี่ย
แม่นบ่ มาหันโพมาเก็บค่าซีนหรือค่าเลขก่อน เอาเสียบอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง
นัวเนาะ นัวเลยครับ
จังสี่เด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศแต่ละมื้อแต่ละเว้นมาพบพ้อกันแบบนี้ค่ะ กินไปหัวไปเว้าพื้นไปค่ะ
บอกอยู่หันหลังมุกอีจำ
<laughs>
บอกเลยครับ
กินแน่ป้ามือกัน
มันมีผู้กินบนด้วยเนี่ย ไปละ
ผู้ใดอีกนะ
เออเนี่ย ผู้ใดไม่ยอมปะ
อืม ถ่ายอยู่เด้อมันแล้ว
การประเคียเทียนหนึ่งเขียวปลอมคนสิบ่หลุดออกบ่พี่น้อง
บ่ได้ติดกาวบ่แควนะ
มา
ก็บอกหอยเนาะก็กุ้งเต้นเนาะ
อืม
กุ้งเต้นบ้าวก๊อบอืม มื้อเช้านี่
ก็บ่สั่งนะ
อืม ค่าเก็บอย่าง เห็นเพิ่นเอาลง กอบสายลุยกุ้งนี่ตัวโตสดๆ
แรง สิบ่ได้ว่าพี่น้อง
เลิศ
อืม อืม ก็แบบผ้าออกใส่ติ่งพี่น้อง
บดจริงหรอก ของแซ่บแต่บักเขือคืนยังเนี่ย ตัวอยากกินหมาหน่อยวะ
บัว
เอา อยู่ใส่ฮื้อมาหน่อยเนาะ เครือมาหน่อยไหม
ไม่หา อยู่พน
อยากเนาะ
บักลายเอ้ย
ปนปลาใส่แซ่บๆเอาทอดสิมาท่านได้บ่ลูก
เอา
เอาก็สิทอดโดนแท้
เอาละ เอาแซ่บแซ่บพี่น้องบักเขีย อืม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 
เขาก็หอนเนาะ
จะมันเลี้ยงไว้กัดแขกกัดซะยุงเนี่ย
แต่ยังแมลง ก็เบิ่งแน่นอนทั้งหลัง เป็นปลาอเมซอนเด้อค่ะพี่น้อง ยังแต่เห็ดแต่สิมาปลูก
อืม
เฮียนหกจนสิเป็นป่า ปูนดอกผักกะยาอีก
อืม
ผู้ใดอยากกินดอกผักกะยามาเก็บเอาเด้อมันเนิน สูตรหน่อไม้แกงหน่อไม้ มาเอาเด้อค่ะ เป็นยอดเต็มอยู่อยู่เฮียนวรรณภาเต็มอยู่ค่ะ
เอามาเลยตัวสาวันเนาะสาวันบ่ได้ขึ้นดอย
ขอบคุณค่ะ
อื
แม่นบ่
มพี่น้องมึงนะ
อันนี้บ้าวสวงบริบริอันบบอยยังก่อนบริการ
บริการ
บริการ
อุ้ยหอมเลยคือเป็นตะเป็นมะเร็งแต่
เสิร์ฟ น้อง เวลา
ถ้าพ่อมันคือใหม่เลย
สีนี่ครับ น้องนุ่งเพิ่นมาเรียนบ้านเนาะสาวันเนาะเพิ่นก็เออมากินข้าวแลงนำ
แม่นค่ะ
พี่น้องมาเป็นแต่เป็นมะเร็งแต่ตอนนี้
โอ้ทอดอย่างดีเลยนั่นแซ่บ
อู้เจ้าบ่เห็นหุ่งบ่พอ
กูจะจำให้มันเป็นรถมะเร็งมาเนี่ย
พี่น้องมาแล้วตากับหอมหอมค่ะ
รถเออ
น้องพิงกินบ่ลูก
เออ
ขมตักหน่อย ขมตักหน่อย
มันเป็นสูตรของทางร้าน
<laughs> เลือดสวงทางร้าน
พี่น้องเอ้ยแค่ปลอมเขาชูรุดเอาวะ เฮ้ยลงครับอย่างเหรอ
เทรถ
อืมบ่
โอ้ยห่อนห่อนห่อน
อืมครับ
มาร้านนี้ เอิ้นเอาเด้ออยากกินหยังเอิ้นเอาอยากน้ำก็เอิ้นเอา
อืมไม่ได้ของเงี้ย
เป็นหยัง
เลิศเลิศ
ห่อน <laughs> เลือดสแมนแตนเนาะ
คนน้องคนห้อง
อีละสิไปตำกล้องแม่เด้อลูก ดอกไม้เขาหลุดไปเขาเผ็ด เอ้า ดอกไม้หันไง ดอกไม้หันเขาหลุด
ไม่ต้อง
เคี้ยวแถวนะแม่
ทอดกันเล็กทอดกันเล็กกันหนาบอกเลยเลย
เลิศ
สดน้ำแต่มะฮุง ข้าวเหนียวห่อน
หนึ่งด้วยใจ
ๆเหลือไป
เยี่ยมก่อน
ข้าวเหนียวห่อนๆหนึ่งด้วยใจ หนึ่งด้วยไฟและใจทั้งดวง
บ่ได้ใส่หม้อหนึ่งมันหรอ
ใจหนึ่ง ข้าวเหนียวอุ่นๆ
อู้
จำค่อยๆยามใส่แห้งอะไร
ฝากกำลังใจให้พี่น้องพี่น้องทางกรุงเทพกรุงไทยเด้อค่ะพี่น้อง ทางไกลบ้าน
แม่
บ้านเฮาบ่เหงาเด้อ
พี่เพื่อนสิเนาะ
เลี้ยงยุงไว้พร้อม
บ่เงาดอกพี่น้องยุ่งกัด เสะ
ว้าย
หมาก็อยาก
หมากับหอม โอ้ฮ้อน
พี่น้องไปร้องเมืองโดด เอาเหนียวห่อนๆ ทอดภาพยนตร์นี่
อันนี้มันเห็นไหมว่ามันหนังเนี่ย
อ้าว งานแบบหุ้งเขากันครับ
ปลาหมึกก็ไปซื้อร้านคู่สวัย นักร้อง
อืมเอแสบ นมในปลาหมึกไหม
ปลาหมึกขอน ว่าสิไปเอาปลาขอนบ่ทันได้สูบมือมือรุ่นยังสิไปเอาปลาขอน
อยู่ใส่
ไปอยู่บ่
อยู่ใส่เมื่อไหร่ พรุ่งนี้เรามีอันนี้นะ
อะไร
พรุ่งนี้เรามีกินเลี้ยงนะ
อ๋อ อ๋อ
สลองแซ่บพี่น้องมาอื่น
ฉลองแชมป์
เออ
เอ้า
มากินข้าวอ่ะ
พิมพ์ออกไม่จำต้องเลย
เอาอันนั้นเธอไปใส่ถังข้างในไว้ดิ
นี่ยังน้ำบ่
น้ำมัดแต่ว่า
เดี๋ยวจะ
ไล่สดบอก
บ่
ฉันเอาอันน้ำแข็งไปเทห้องพื้นไปให้แล้วล่ะเพอฉันล้างความถังไว้
มามาทำไม
อันเฮ็ดอีหยังก่อ
เตรียมฉลองว่ะ
ไล่สดบอกค่ะ
มากินตำบักหุ่งน้ำกันบ่ไรค่ะอ่านวิดีโอบันทึกวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง
อ๋อ
บ่ได้ขึ้นดอย บ่ได้ขึ้นดอยขึ้นหยัง
ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ็ดหยังมันอยู่ถ้ากันกินว่างมันไม่เหนื่อยกินแล้ว อันวิดีโอ
ฮัลโหล
โอ๊ย
เอาเหรอห้องสวดสวดเซฟเพิ่นอยู่
อุ้ยบรรยา
ไว้นางฉมาตัวเนี้ย
บรรยากาศบ้านเฮาเด้
โอ้โอ้
บรรยากาศบ้านเฮารจนาเด้
บ่ทันแล้วอยู่
เราจะขายบะหมื่น
มืออื่นมืออื่น บ่วันอาทิตย์
เอ้ย
ตัวล้างถังเสร็จเพิ่นเอาน้ำแข็งมาลงเสร็จแล้วล้าง
เดี๋ยววรรณภาเตรียมการเตรียมงานกันเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่ค่ะคลิปนี้วรรณภากับน้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ทูจ้า
<laughs> ปีนี้ละ